เราพยายามที่จะมีที่มาที่ไปแล้วน้องเนี่ยทิ้งตัวใส่เราได้เสมอ จริงๆเราฝันเยอะนะฝันไกลนะคะเพราะว่าเรามีน้องเรามี baggage ที่เราต้องพาไปด้วยในแสดงว่าต้องฝันเกินตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นเราก็คือต้องเป็น steady hand เป็นพี่เลี้ยงที่มั่นคงที่พยายามจะ provide คำตอบให้ได้ค่ะ
อะไรที่ทำให้ตอนนั้นแบบเราสนใจในด้านของโปรแกรมเมอร์ครับผม
ค่ะบอกเลยว่าตอนที่เป็น Gen X เนาะเพราะฉะนั้นพ่อแม่เราก็อยากจะให้เรียนอะไรที่เป็นแบบวิชาชีพหน่อยหนึ่งสิ่งที่มันใกล้เคียงกับความสนใจมากที่สุดในตอนนั้นก็คือ Com Science ค่ะเราก็เลยจบมาทางด้านนี้ แต่ว่าตอนเรียนเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เรา ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปศึกษาเพิ่มเติมทางด้านดีไซน์นะคะแต่ว่าเชื่อไหมคะสุดท้ายก็กลับมาเขียนโค้ดแต่ว่ามุมมองที่เราไปเรียนทางด้านของ art หรือว่า user experience มาเนี่ยมันทำให้เราสื่อสารแล้ววัดผลเพิ่มเติมได้นอกจากแค่ว่าทำแพลตฟอร์มอย่างเดียว คือตอนนั้นกลับมาเมืองไทยปี 2001 ปุ๊บรู้สึกเลยว่าต้องเปิดบริษัท เพราะว่าอาจจะด้วยเลือดเราด้วยมั้งเราเป็นแบบ maker อะเราเป็นแบบ entrepreneur เรารู้สึกว่าเราจะต้องหยิบต้องจับต้องทำนะคะไม่ชอบอะไรที่มันอยู่แค่ในความคิดอย่างเดียวนะคะก็รู้สึกว่า ตรงเนี้ยอยากจะเสี่ยงออกมาเปิดบริษัทเลย คือ Red Lab ตอนนั้นเนี่ยคือบริษัท Digital Marketing เพราะว่าคำว่า UX อะอย่างคุณไข่ว่าพูดถูกเลยว่า เราพูด UX ปุ๊บเนี่ยลูกค้าจะบอกว่า กว่าเขาจะรู้จัก UX นะคุณ อีก 10 ปีนู่นอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยแบบมองตัวเองว่าเราชื่อกลางๆไว้ก่อน แล้วก็บริการใน service ที่เรามีเนี่ยก็เป็นเรื่องของการสื่อสารไว้ก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าเราก็เรียนดีไซน์เรียนการตลาดมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือดูแลเรื่องของการทำ หน้าจอแอปก็จริงนะคะแต่ว่าเราทำการตลาดให้แอปด้วยทำการตลาดให้เว็บเหล่านั้นด้วย
ตอนนั้นก็คือทำมาจนแบบโอ้บริษัทก็คือมีมูลค่าบริษัทสูงประมาณนึงแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะ ปิดตัว
ทุบหม้อข้าว
อะไรที่ทำให้แบบเราตัดสินใจว่าโอเคเรา หยุดตรงนั้นแล้วเรามาลุยกับตัว
ค่ะ
tellscore ดีกว่า
ก็อาจจะเป็นแบบinsights เล็กๆน้อยๆค่ะคือสำหรับเราตอนนั้นเราเห็นเลยว่ามันถูก disrupt เยอะมากนะคะหมายความว่าการปิดตัวลงของบริษัทที่ทำทางด้านนี้เนี่ย มันเยอะมากเนื่องจาก tool ใหม่ๆมันเกิดขึ้นเยอะเรารู้เลยว่าถูก disrupt แน่นะคะแล้วก็ก่อนที่จะถูกคนอื่นฆ่าไงหรือว่าถูกอุตสาหกรรมมันแบบปิดตัวเราไปเนาะหรือว่าลดทอนเราไปเนี่ยเราปิดตัวเองก่อนไหม แน่นอนว่าเราก้าวข้างหนึ่งอะ เราเขียนซอฟต์แวร์ใหม่แล้วนะเราเขียน tellscore แล้วนะเราก็เลยกล้าทำด้วยค่ะ
เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากไหมครับเพราะว่ามีเรื่องอาจจะมีเรื่องของคนทำงานหรืออะไรที่ทำอยู่กับเราด้วยเราแบบอาจจะมีวิธีคุยกับเขายังไงหรืออธิบายยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ค่ะก็ไม่แนะนำนะคะ <laughs> สำหรับผู้ที่ฟังอยู่ ค่ะแต่ว่าคือสำหรับเราเนี่ยมันเป็นเหมือน calculated risk นะคือในแง่ว่ายังไงเราเป็นสาย tech เนี่ยเราก็ดีดลูกคิดมาแล้วล่ะก้าวต่อไปของเราอะเราชัดละนะคะจริงๆเราเขียนแพลตฟอร์มแทบจะเสร็จแล้วด้วยนะคะแล้วก็เรามีกลุ่มลูกค้าใหม่รออยู่แล้วด้วยอันนั้นก็คือแบบ safety net ที่เรารู้สึกว่าเราเตรียมเอาไว้ก่อนที่จะแบบทุบหม้อข้าวขนาดนั้นนะคะแล้วก็จริงๆเราคุยกับบุคลากรเดิมด้วยว่าพี่จะย้ายไปทำอีกแบบนึงนะใครไปกับพี่บ้างนะคะซึ่งอันนี้เราคุยกันสื่อสารปรากฏว่าคนจำนวนมากไปด้วย นะคะเราก็เลยมีกำลังใจว่า ในเชิง operation อ่ะมันไม่ได้แบบ เรียกว่าทุบหม้อข้าวขนาดนั้นนะคะแต่ในเชิงที่ว่ากลุ่มลูกค้าเก่าเนี่ยจะไม่ตามไปกลุ่มลูกค้าใหม่เนี่ยอันนี้ทุบหม้อข้าวเพราะว่าลูกค้าเก่าทุกท่านเนี่ยเราแบบต้องเรียกว่าโอนงานให้กับเอเจนซี่พี่น้องหมดเลยเราดูแลตรงเนี้ยเกือบ3ปีนะกว่าจะ transfer ทั้งหมดเราค่อยๆทำเลยค่ะเราทำธุรกิจใหม่ไปแต่ลูกค้าเก่าเราเนี่ยยังค่อยๆ transfer
พอพี่ปูบอกว่าเราคุยกับน้องๆหรือแบบลูกทีมเราแล้วว่าลูกทีมพร้อมที่จะ move มากับเราคิดว่าอะไรในตัวพี่ปูที่ทำให้แบบน้องๆเขา trust ในตัวเราหรือแบบยอมที่จะ มากับเราอะครับ
อันนี้อาจจะต้องถามน้องๆนะ <laughs> ค่ะแต่ว่าลองดูว่าเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะคิดว่าเราเสมอต้นเสมอปลายเหมือน provide ความมั่นคงได้เราพยายามที่จะมีที่มาที่ไปแล้วน้องเนี่ยทิ้งตัวใส่เราได้เสมอ ตอนนี้เราก็ปรับตัวนะเราก็แบบเห็นเหมือนกันว่าคนรุ่นใหม่สมัยเนี้ยค่ะบางทีก็ไม่ได้ต้องการ steady hand ขนาดนั้นมันอาจจะน่าเบื่อด้วยคนรุ่นนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องการความ เปลี่ยนแปลงที่เขาได้ประโยชน์นะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงแบบเสี่ยงนะคะคือ positive change อะคือมีอะไรที่มันไม่น่าเบื่อด้วยนะเขาต้องการซีซั่นในการทำงานของเขาเขาต้องการฤดูกาลที่มันแบบทำให้ชีวิตไม่น่าเบื่อด้วยตอนนี้เราก็เลยเริ่มเป็นพี่ที่ว่าเราให้โอกาสแห่งการเติบโตค่ะซึ่งโอกาสแห่งการเติบโตเนี่ยมันต้องมาพร้อม mistake นะคะเพราะถ้าเราเองเรานึกถึงเราสมัยเด็กอะถ้าเราไม่ได้ผิดพลาดมาก่อนอะเราจะไม่เรียนรู้นะคะจริงๆการเรียนรู้เนี่ยเกิดจากการผิดพลาดเล็กๆผิดพลาดเล็กๆมาตลอด นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะ encourage ว่าการผิดพลาดเล็กๆนะคะเป็นเรื่องที่น่าทำ นะคะมันอยู่ใน space ที่ปลอดภัยแล้วก็พื้นที่ตรงเนี้ยปลอดภัยพอที่จะให้คุณแบบ ผิดพลาดไปด้วยกันอันนี้คือเป็น culture ที่เราพยายามที่จะสร้างเลยที่นี่ค่ะ
พอจะจำ influencer ยุคแรกๆที่อยู่ในระบบของเราได้ไหมครับ
โอ้ค่ะ คือตอนนั้นเรียกว่า มิบังอาจบอกว่าในระบบเลยนะคะยังไม่มีใครเขาจะมา
ยังไม่มีเลย
sign up กับอะไรทั้งนั้นเลยค่ะคือมันใหม่มากเลยแค่เขาอยู่บน
ครับ
Facebook เนี่ยตอนนี้เราจำได้ว่ามีเจี๊ยบเลียบด่วนโมเมพาเพลินเซเลบริตี้ที่เป็นนักกีฬา นางแบบแต่ก่อนเวลาจะเปิดตัวสินค้าในยุคเก่าเลยจะเป็น PR ตอนหลังก็จะเป็นแบบอย่างโมเมพาเพลินอะไรเงี้ยค่ะที่เป็นแบบสายพันธุ์แท้ที่เกิดขึ้นมาบนดิจิทัลจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ก่อนถ้าคนที่เป็น influ อย่างยกตัวอย่างอย่างแบบเจี๊ยบเลียบด่วนหรืออะไรพวกนี้เขาก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ เขาก็สามารถรับงานหรืออะไรเองได้นี่นะอะไรเป็น pain point ที่เขาอาจจะต้องมีคนมาจัดการตรงนี้ให้เราครับผม
จริงๆ pain point ครั้งแรกที่เรารู้สึกอะค่ะมาจากฝั่งผู้ซื้อเนาะแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งผู้ขายคอนเทนต์เนี่ยเราก็จะเจอ pain point เหมือนกันซึ่งตอนหลังมาทราบว่า pain point เขาเยอะกว่าฝั่งผู้ซื้ออีกคือจริงๆเขาอยากจะใช้เวลากับงานสร้างสรรค์คอนเทนต์เขานะคะเขาไม่อยากทำใบเสนอราคาเขาไม่อยากต่อรอง เขาไม่อยากจะทำหักหน้าที่จ่ายเขาไม่อยากจะทำ proposal นะคะถ้าเกิดว่า influencer แค่คนเดียวเนี่ยตรงนี้มันก็แค่ ครึ่งวันก็น่าจะจัดการเสร็จเนาะปัญหามันมาที่ว่าแบรนด์เนี่ยต้องการ influ บางที 10-20 คนภายใน1สัปดาห์หรือ1เดือนมันจะมีปัญหาทันทีค่ะว่าต่อให้มีน้อง AE เรา2คนเนี่ยก็ดีลไม่จบ นะคะก็เลยรู้สึกว่าต้องเขียนซอฟต์แวร์มาช่วย ปฏิบัติการไอ้พวกกิจกรรมทำซ้ำอ่ะให้มันเป็น Marketing Automation ด้วยนะคะก็คือคำสั่งงานการรับงานการออกใบเสนอราคาต่างๆทำใบหักหน้าจ่ายเนี่ยที่มันน่าเบื่อไม่มีใครอยากทำเนี่ยเราให้พวกคอมพิวเตอร์ทำดีกว่า
คิดว่าจนตั้งแต่ทำ tellscore วันแรกมาถึงวันนี้ครับภาพมันไปเป็นอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือยังครับหรือว่าคิดว่ามันยังมีอะไรที่รู้สึกว่ามันยังจะไปได้ต่อไปอีกในอนาคต
โหนี่อยากตอบ2แบบเลยอะใจนึงนะคะแบบเป็นคน positive นะเพราะนั้นขออนุญาตตอบแบบมุมบวกกันนะคะคือมันไปได้มากกว่าที่เราคิดแต่มันก็จะถามตัวเองทันทีแสดงว่าเราไม่ทะเยอทะยานหรือเปล่าเฮ้ยพี่ปูพูดอย่างนี้แสดงว่าพี่ปูไม่คาดหวังอะไรไว้น้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจริงๆเราฝันเยอะนะฝันไกลนะคะเพราะว่าเรามีน้องเรามีแบ็กเกจที่เราต้องพาไปด้วยในแสดงว่าเราต้องฝันเกินตัวเองด้วยแต่เราไม่ได้กดดันตัวเองมากขนาดนั้นสิ่งหนึ่งที่เรียนรู้มาเลยนะคะตอนบริษัทที่แล้วเนี่ยเรายังกดดันตัวเองมากแล้วสุดท้ายมันไม่ได้อะไรมันก็คืบหน้าเท่าๆกับไม่กดดันนี่แหละแต่ว่าความเครียดมันสูงมากตอนหลังเนี่ยเรากลับมาคิดบวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ตั้ง goal ที่มันเป็น incremental อ่ะคือ เป้าเล็กแต่ว่าเป้าสั้นๆเช่น เรามีเป้ายาวๆ10ปีแล้วเราก็รีบทำเป้า5ปี1ปี3เดือนให้ชัดคราวนี้มันจะสบายใจเรารู้ว่า universe เราอยู่ที่ไหนแต่ว่าเรารู้แล้วว่าอีก3เดือนเนี่ยเราขอแค่นี้ก่อน ถ้า3เดือนตรงเนี้ยเราไปถึงเนี่ย ไอ้10ปีที่ว่าเนี่ยมันก็จะไปถึงแต่สิ่งที่เหนืออื่นใดก็คือว่าอย่าเปิดช่องให้ fail มากนะในแง่แบบไม่ใช่ fail เล็กนะ fail ใหญ่อย่าเปิดช่อง fail ใหญ่ นะคะเรารู้สึกเลยว่าเราเป็นคนที่ว่าเราจะอุดช่องการ fail ค่ะเพื่อทำให้ไอ้ทางที่เราเดินเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จมากกว่ามีโอกาสล้ม ก็มันเป็นแบบคำถามที่เราเองก็ยังต้องตอบตัวเองนะคะว่าแต่เราเห็นอันนึงเลยว่า value ค่ะ value ที่เราสร้างไว้เนี่ย มันอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางเราตอนแรกจริงเราฝันยังไงเราจะอะไรยังไงเนี่ยแต่มันจะสู้ value ที่แท้จริงไม่ได้คือบางทีค่ะปูเองก็แบบมองว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่สุดท้ายเนี่ย value เราไม่ได้เป็นตรงนั้น value เราคือความ efficient หรือความสบายใจที่แบรนด์ลูกค้าเนี่ยเขามีเรานะคะคือกลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็น risk manager influencer เนี่ยเงินต้องวางก่อนทำคอนเทนต์หลายคนนะคะหลายแบรนด์ก็ไม่อยากทำอย่างนั้นเพราะนั้นเราจะ absorb ให้ สินค้าไปถึงไม่ไปถึงเนี่ย เราก็absorb ให้คือเราต้องส่งให้ใหม่ report พี่อยากได้อะไรเดี๋ยว customize ให้บางคนอยากได้เป็นรายคนบางคนอยากได้เห็นเป็นเทรนด์เพราะนั้นมันก็จะ set path เราไปข้างหน้าด้วยค่ะว่า ถ้างั้นมันก็คือพี่เลี้ยงแหละเราคือพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็เป็นแบบนี้ให้กับฝั่ง influ ด้วยซึ่งเราก็ยังต้องขยันอยู่ค่ะเพราะนั้นเราก็คือต้องเป็น steady hand เป็นพี่เลี้ยงที่มั่นคงที่พยายามจะ provide คำตอบให้ได้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครอยากให้แบบลองสรุปลองพี่ปูสรุปบทเรียนในชีวิตการทำงานทั้งหมดออกมาเป็นแบบเป็นคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังฟังหรือกำลังดูอยู่ตรงนี้ครับพี่ปูมีอะไรอยากแบบแนะนำ
ค่ะ ก็คิดว่าเชื่อใน leadership ที่ดีนะคะโดยที่ leadership ที่ดีเนี่ยเริ่มตั้งแต่ lead ตัวเองก่อนเลยนะคะอย่าเพิ่งไปคิดมากเรื่องการ lead ใครแล้วที่เหลือมันจะตามมาทั้งหมดนะคะแล้วก็คิดว่า leadership ที่ดีสำหรับปูตอนนี้คือ เป็น good listener เป็นแบบ leader ที่ฟัง นะคะแล้วก็ allow ให้ทีมงานเราเนี่ย เป็นจริง คลายความปกติเนี่ยออกมาได้นะคะคือแบบไม่ได้เป็น leader ที่คาดหวัง perfect เพื่อที่จะไปกรอบสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเรากลับจะได้สิ่งที่มันมากกว่า perfect กลับมาด้วยอันที่สองเนี่ย resilience อะ resilience ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคือเราต้องถึกต้องทนน่ะ แต่ว่าไม่ใช่อดทนนะคะคือไม่ใช่ขมขื่นนะคะให้เราตั้งจิตเป็นแบบ positive นะคะแล้วมันจะแบบผ่านไปได้การอดทนหรือการผ่านด่านแบบที่มันยากๆไปเนี่ย มันเป็นกำไรชีวิตฝากโดยเฉพาะเจนใหม่ๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าเจนใหม่ๆเนี่ยเขาท้าทายกว่าเราตรงที่ว่า สิ่งข้างนอกที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทั้งโซเชียลมีเดียทั้งแบบความกดดันทางเศรษฐกิจที่มันเข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างหนักกว่ารุ่นเก่าๆที่เจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบบบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าใจคนรุ่นใหม่ แต่มันทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเปราะบางนะรู้สึกว่าเขาถอดใจง่ายนิดนึงเพราะว่าเขาโดนทึ้งมาตั้งแต่ก่อนที่เขาเข้าวัยรุ่นแล้วอ่ะเขาก็เริ่มโดนกดดันละนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นรุ่นอะไรที่รุ่นเราไม่เจอ เราก็เลยรู้สึกอยากจะส่งไม้ต่อเนี่ยว่า อดทนอย่างนิดเดียวคือมันเหมือนกับ บางทีนะที่เขาบอกว่าถ้าคุณแบบกั้นใจข้ามเที่ยงคืนวันนี้ไปได้อะ พรุ่งนี้มันคือโอกาสแห่งการแก้ปัญหาและคลี่คลายแล้วนะ แต่บางทีเนี่ยเราจะแบบตัดใจ ดับลมแล้วตั้งแต่5 ทุ่มกว่า นี่คือสิ่งที่เรามักจะเจอนะคะว่าอีกนิดเดียวแบบถ้าทนอีกนิดเดียวนะคะเอาจิตไว้ที่อื่นก่อนเนี่ย มันจะเป็นโอกาสใหม่ทันทีนะคะคือว่าความอดทนมันอยู่บนพื้นฐาน positive เนี่ยนะคะ